รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง Workpoint หมายเลข 23 ร่วมกับ บริษัทบ๊อบ 2005 จำกัด ภูมิใจเสนอ ณัชชาแอนด์เดอะแก๊ง
สนับสนุนโดยนิสสันเทอร่าใหม่ ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งวันนี้
น่ากลัวมากๆ ไฟจริงด้วยนะคะ
พบกับภารกิจสุดหฤโหด เสี่ยงตายสุดๆ
ดึงไปอีก ดึงไปอีก พอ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 ฉีดฉีด ฉีดอีกยังมีเปลวไฟอยู่
พี่พุทธหมุนหน่อยพี่พุทธหมุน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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลุกเลยทั้งปั๊มน้ำมันเลย
พวกเขาทั้งสามจะเอาชีวิตรอดจากกองเพลิงได้ไหม
อีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งพี่พุทธเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ เอาให้เห็นรถด้วยครับลูก นี่พี่พุทธไปไหน
เอาคุณแม่คุณลูกครับ จะไปหรือยัง นี่เราต้องไปถ่ายถึงสระบุรีนะ เดี๋ยวไปไม่ทันนะ
คุณแม่เลยให้ผู้ชายรูปส่งอวดเพื่อนแล้วก็เป็นรูปของคุณแม่
ไปไปเดี๋ยวนี้รอแป๊บหนึ่งค่ะ ก็รถเรามันสวยรถเนี่ยโฉมใหม่ขนาดนี้มันรถมันพรีเมียมมาก ก็ต้องอวดเพื่อนนิดนึงใช่ไหมคะโอ้ไม่เขาจะไปลูกไปไป
มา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 
ก่อนออกเดินทางอีกสักรูปหนึ่งลูกมา
โอ้โห
พร้อมหรือยัง
เอาดูเอาดูเอาดู
มาพร้อมกันพร้อมกัน
เออ
สองสาม
เย้
พอพอพอต้องเดินทางแล้วต้องเดินทางแล้วถ่ายเยอะถ่ายแยะไปหมด
ก็รถสวยอะดีข้างนอกก็ดูดีข้างในก็ดูสิคะรถไหมลูกชอบไหมคะ
ก็แน่นอนแหละ เพราะว่ารถใหม่ทั้งทีเนี่ยป๊าป๊าต้องเลือกให้ภายนอกก็ดูสวย ภายในก็ดูหรูดูนี่นี่นี่สีเบาะหนัง two-tone สีดำแล้วก็สีแดงแบบเบอร์กันดี้แน่เป็นดูมีสไตล์ไหมคุณแม่
ที่สุดคุณแม่แบบ love แบบปลื้มมาก
และที่สำคัญนะไฟด้านหน้าป๊าป๊าชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็น Quad Eye LED เวลาขับกลางวันเนี่ยนะมันจะมีเสน่ห์มาก มันจะเท่มาก แล้วเวลาขับกลางคืนก็ปลอดภัยแน่นอนเวลาเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นรถคู่ใจหรือคุณแม่คู่ครองก็ทั้งสวยและก็ดีทั้งคู่นั่นแหละ พร้อมหรือยังล่ะพวกเรา พร้อมแล้วไปแล้วนะ ไม่ทันแล้วเนี่ย ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราในแก๊งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เดอะแก๊งของเราเดินทางมาถึงที่ศูนย์ฝึกอบรมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ OR เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งภารกิจนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า โหด พวกเขาทั้ง 3 คนจะต้องเรียนรู้และผ่านการทดสอบอย่างหนักหนาสาหัส เพราะภารกิจในวันนี้คือ นักผจญเพลิงนั่นเอง
ก่อนที่เราจะเป็นนักดับเพลิงเนาะเราต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเกิดไฟก่อน รู้ไหมครับไฟเกิดได้อย่างไร ใครตอบได้บ้าง
รู้ครับ มีคนไปจุดไฟ
ครับ มีคนไปจุดไฟมีอะไรอีกครับ
มีปืนครับ
มีปืน
โอ้ยน้องเผาตอบอย่างมั่นใจไม่ไว้หน้าใครเลย
อันนี้จุดไฟไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ปืนครับ อันนี้เป็นปากกาครับ
ปากกาตรงไหนเนี่ย มันคือปืนจุดแก๊สที่เขาเอาไว้ใช้ในครัวกันครับ
อ้าวทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการดับไฟเราลองมาดูในเรื่องของพฤติกรรมของไฟก่อนเนาะถ้าเกิดไฟในห้องเนี้ยมันเกิดขึ้นในแต่ละนาทีเนี่ยนะน้องๆจะทำอะไรกับมันมั่งนะครับแล้วเราควรจะหนีตอนไหนนะครับถ้าไฟไหม้
นี่ตรงนี้ครับนี่
โอ้ยเยี่ยมเลย
เฮ้ย ถูกเฉยเลย ไปเอาความรู้มาจากไหนครับเนี่ย สุดยอด
เพราะฉะนั้นถ้าไฟไหม้เรามองไว้เลยโอ้โหเข้าไปบ้านไหนก็แล้วแต่ไปที่พักที่ไหนก็แล้วแต่ให้เราสังเกตอะไรครับทางหนีไฟถูกไหมครับนะเวลาเกิดเหตุเราจะได้อพยพหนีไฟอย่างปลอดภัยโอเคเนาะ
นั่งเรียนกันไปสักพัก เดี๋ยวมาดูครับว่าสามหนุ่มจำอะไรกันได้บ้าง
สมมุติถ้าเจอแบบนี้ในบ้าน
ก็ต้องเริ่มฉีดเลย
ทำไงครับ น้องไปเจอปั๊บทำไงครับ
ก็ต้องเริ่มฉีด
เริ่มฉีดใช้อะไรฉีดดี
ใช้สายยาง
สายยางโอ้โหเยี่ยมยอดมากครับถ้าวันนั้นน้ำประปาไม่ไหลทำยังไงล่ะ
ใช้น้ำใช้น้ำ ก็ต้องแจ้งนักดับเพลิงมาฉีด
โอ้ต้องแจ้งนับดับเพลิงนับดับเพลิงเบอร์อะไรครับพอรู้ไหม
199
โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลย199เยี่ยมมากครับนะ199เนาะ
หลังจากที่เดอะแก๊งได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีจากคุณครูไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาของการทดสอบร่างกายกันแล้วล่ะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าสามหนุ่มสอบไม่ผ่าน ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงสนามจริง และต้องกลับบ้านทันที
ก่อนที่เราจะ ฝึกในภาคปฏิบัตินะครับ เราต้องมีการเรื่องของทดสอบร่างกายก่อน ถ้าใครทดสอบผ่าน เราจะมอบชุดในการฝึก หรือว่าชุดดับเพลิงให้ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ใครคนแรก
เผา
เผา
แล้วก็พุทธแล้วก็พร้อม
โอเค
บททดสอบแรก เดอะแก๊งจะต้องวิ่งรอบสนามนี้ 1 รอบภายในเวลา 1 นาที เหมือนกันกับการทดสอบในระดับของผู้ใหญ่เป๊ะ งานนี้ไม่มีปราณีครับ
พร้อมไหมครับอ้าวฟังเสียงนกหวีด
คนแรก โอ้โห
โอ้โห ถึงขั้นถอดหมวกวิ่งกันเลยทีเดียว
เอ้ยเอ้าเอ้า โอ้โห โอ้โหไม่ตก speed ไม่ตก speed ไม่ตกเลย โอ้โหไม่ตกจริงอะ speed ไม่ตกเลยครับ เอ้า โอเค
เยี่ยมยอด
แหมจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับไวมากๆ speed ไม่ตกเลยด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าเทคนิคการถอดหมวกวิ่งของน้องเภาจะช่วยให้เวลาออกมาดีไหมเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับ
พุทธ พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
ก็ได้ครับ
โอเค
โอเค 1 2
2 3ไป
มาต่อกันที่แฝดพี่ครับไม่รู้ว่ายังจำกันได้ไหมว่าพุฒพุฒเคยมีปัญหากับการทดสอบวิ่งเมื่อครั้งที่ไปเป็นตำรวจท่องเที่ยว
ปัดโธ่ งานเข้าแล้วครับรองเท้าเจ้ากรรมดันหลุดซะนี่แบบนี้พุฒพุฒจะวิ่งได้ทัน5 นาทีไหม
มันไม่ได้เลยอ่ะ
ใส่รองเท้าครับใส่รองเท้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้องไม่ร้อง มาพี่ตาใส่เท้าให้มา
เมื่อกี้คุณโน้ตบอกว่า ถ้าเราวิ่ง ไม่ทันเวลา ภารกิจนี้ก็จะไม่สำเร็จใช่ไหมครับ เราจะกลับไปวิ่งให้ทันไหมครับคุณ
เราให้จะวิ่งนำเหรอ
ถ้าไม่มีใครวิ่งนำคุณพุทธวิ่งได้ไหมครับ
ทีมงานพยายามเข้าไปปลอบแต่พุฒพุฒก็ไม่ยอมวิ่งต่อจนกระทั่งคุณยายต้องเข้าไปให้กำลังใจด้วยตัวเองครับ
มาตั้งไกลนะลูก พุทธสู้หน่อยนะครับโอเคไหมครับลูก กินไปกับคุณยายนะลูกนะ ให้ยายจุ๊บทีให้ยายจุ๊บทีให้ยายจุ๊บที เด็กรักคุณยายรักนะไปทำภารกิจให้จบนะลูกนะคนเก่งไป
หลังจากที่ได้กำลังใจจากคุณยายไปก็ทำให้พุฒพุฒกลับมาฮึดสู้ใหม่ได้อีกครั้งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับแถมพี่ณชาน้องพร้อมน้องเภาก็วิ่งตัดสนามกลับมาวิ่งไปด้วยกันอีกรอบสุดยอดมากๆเลยครับ
ตำรวจไป มาแล้วเด็กแกง
แม้ว่าพุฒพุฒจะกลับมายอมวิ่งต่อแต่ก็ยังไม่รู้ว่าบททดสอบนี้จะผ่านหรือไม่ไปเอาใจช่วยพวกเขากันนะครับ
ดีใจด้วยน้องพุฒเข้าเส้นชัยได้แล้ว
แต่ไม่ผ่านนะครับ เกิน 5 นาทีแล้ว นะครับ ไม่ผ่านการทดสอบนะครับ ต้องทดสอบใหม่นะครับ
โถโถโถสีหน้าและแววตาแห่งความผิดหวัง แสดงออกมาชัดเจนมากเลยนะครับพุฒพุฒ
2
2 3ไป
พุทธเตอร์
Keep running! Woo! Come on! ตัดสนาม เท่เนาะ ดูเป็นนักกีฬาเลยลูก
เยี่ยม
เดี๋ยวมารอลุ้นเวลากันครับ หวังว่าครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
พร้อม
ไป
คนสุดท้ายครับ พร้อมๆแฝดน้อง ปกติเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน แต่วันนี้ต้องมาวิ่งรอบสนาม จะไหวไหมล่ะเนี่ย
ไหวลงไปเลย
ดีมากครับ
พลังดี ไม่ตกเลย
ป้าแม่ไป เจอถ่านอะ ปลาเจอ
โอ้โห ไม่ตกเลยฮะ
เข้าเหรอ
มาแบบนิ่มๆ แต่ speed ไม่ตก แหม มีลุ้นครับ
คนแรกใครครับยกมือ เวลาที่ทำได้37 วินาที คนที่สองใครครับน้องพุฒนะครับ
นี่
เวลาที่ทำได้ คือ 47 วินาที คนสุดท้ายน้องพร้อมนะครับเวลาที่ทำได้เท่าไหร่ดี
โอ้ย ตื่นเต้นสิครับ น้องเผาได้ 37 วิ พี่พุฒได้ 47 วิ และพร้อมๆ จะได้เท่าไหร่ จะเกิน 1 นาทีไหม ต้องกลับบ้านไปก่อนหรือเปล่า ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ
น้องเผาใจเย็นครับมาลงมาเรื่อยๆครับโอเคครับใจเย็นใจเย็นนะ เออ
ณัชชาแอนด์เดอะแก๊ง